พี่ๆเพื่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามนะทุกคน บรรยากาศคนเยอะมากๆครับ วันนี้ก็มาให้ดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้ผมเตรียมตัวที่จะไปทำงานกันนะครับนะ เพราะเวลามันก็เช้านะครับนะ เป็นเวลาช่วงเช้านะ ทุกคนก็เตรียมตัวกัน ดูนะครับ บรรยากาศนะ โอ้ย ทุกคนนะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศของเมืองไทยนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับนะ โอ้โห รถนะครับ เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ทุกคนรีบกันนะครับนะ แต่ว่าคุณจะรีบแค่ไหนนะครับ ทุกคนก็มีความเป็นระเบียบนะครับ พอเจอไฟแดงทุกคนก็หยุดนะครับนะ หยุดนะครับนะ เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนต้องปฏิบัติตาม และทุกคนต้องเป็นความเป็นระเบียบนะครับ เพื่อจะลดการอุบัติเหตุนะครับนะ ที่ไหว้พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองก็ดีเหมือนกันนะครับนะ ทุกคนก็หลั่งไหลกันมากราบพระบูชานะครับ พระนะครับ น่าจะเป็นพระอาชีวะนะครับนะ นะครับนะ ผมก็พูดเหมือนไม่ถูกเหมือนกันนะ พี่ๆ ไปนะ ก็ครับผม พบกับบ่าวแนวไปครับผม วันนี้บ่าวแนวกะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศช่วงเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณสัก 8 โมงนะทุกคนนะ มาเบิ่งกันแต่ละมื้อนะทุกคน ช่วงเช้าๆ ก็ผู้คนก็มากมายอยู่ต่างประเทศตอนนี้นะ อยู่ที่ทางฝั่งไทยนั่นเองทุกคน ทุกคนก็รู้สึกว่าหลั่งไหลกันออกนะทุกคนนะ เพราะว่าเวลามันก็เริ่มแล้วทุกคน เวลามันก็เป็นเวลาทำงานเนาะ หลายๆคนก็คงเตรียมตัวออกมาทำงานนะ อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีนะ มื้อนี้แบบรู้สึกบรรยากาศแบบค่อนข้างที่จะดีนะครับนะ ก็มาให้ทุกคนได้ดูนะ บรรยากาศอยู่ที่ต่างประเทศวันนี้นะครับ ผู้คนก็ใช้ชีวิตกันมากมายนะครับ ทุกคนดูนะ ดูนะครับ ดู เนี่ยครับ ทุกคนก็ใช้ชีวิตกันเดินข้ามถนนกันอย่างนี้เลยนะครับนะ เพื่อนๆ พี่ๆ นะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ อยู่แถวหลักสองนะครับ ทุกคนก็บรรยากาศตอนนี้รู้สึกว่าครึกครื้นนะ ผู้คนก็ทยอยกันเข้ามา ออกมาทำงานนะครับ อยู่ต่างประเทศ แน่นอนครับ คนเรานะ ก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็พากันทยอยกันหลั่งไหลออกมาหา ออกมาทำงาน นี่แหละครับ คนเรานะ อยู่ไหนก็ตามครับ อยู่ไหนก็ต้องทำการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นบนสกายวอล์กนะ อยู่ตรงห้างนะครับ อันนี้เป็นสกายวอล์กที่เป็นถนนคนเดินนะ อันนี้ก็อยู่แถวเดอะมอลล์นะครับ นี่ครับ ข้างหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นเดอะมอลล์นั่นเองนะครับ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศนะครับนะ กำลังแดดกำลังอ่อนๆ นะครับนะ ให้ดูบรรยากาศนะพี่เพื่อนนะ ให้ดูบรรยากาศดูนะครับ ผู้คนมากมายนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือบรรยากาศมุมสูงนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนสกายวอล์กนะครับ อยู่เดอะมอลล์บางแคนั่นเองนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนะผู้คนก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเชื่อนะครับ หลายๆคนมาทำงานอยู่ต่างประเทศหลาย ๆ คนที่อยู่ประเทศนี้เองก็ตามนะครับ ทุกคนก็ต้องตื่นเช้ามานะครับ ก็ต้องทำงานนะครับ ทำงานทำมาหากินเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะ อันนี้ก็ช่วงเช้าๆตรงนี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตรงนี้จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับเย็นๆเขาก็จะเปิดไฟแสงสีตรงนี้นะ เปิดไฟแสงสีตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ เกิดความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นสกายวอล์กเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนนั่งนะครับ ก็มีประปรายนะครับนะ ไอ้ตรงหน้าห้างนี่น่าจะเปิด9 โมงนะ <coughs> ผมคิดว่าห้างตรงนี้นะ น่าจะเปิดใช้บริการประมาณ9 โมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงเนาะก็ยังไม่มีค่ะ ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะครับนะ ก็มาให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้บรรยากาศมุมสูงเนาะ สังเกตดูครับรถอันนี้มาจากทาง ไอ อะไรอะทุกคนมาจากเนี่ยบางใหญ่นะ นี่ครับ อันนี้มาจากเส้นบางใหญ่นะรถก็จะเยอะนิดนึงนะครับ มาจากบางใหญ่รถก็จะมีความแน่นหนานิดนึงนะครับ ทุกคนดูนะ อันนี้เป็นบรรยากาศผมอยู่ที่บนสกายวอล์กนะครับ จุดนี้ก็จะตกเป็นตอนเย็นคนมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนมันยังแบบ น้อยนะ แต่ว่าบรรยากาศสวยงามมากจริงๆนะครับ ดูนะครับ หลายๆคนเนาะ อันนี้ผมให้ดูนะบรรยากาศ ช่วงเช้าๆอย่างนี้นะ ดูครับผม อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผม เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเราไม่อยากเดินนะครับ ไม่อยากเดินข้ามตรงนั้น เราก็สามารถมาขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นสะพานนะสะพานข้ามมา แล้วก็ตรงขึ้นมาก็จะเป็นไอ้นี่เลยนะครับ ตรงขึ้นมาก็จะเป็นห้างนะครับนะ ก็สามารถ มาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีธุระอยากจะข้ามไปฝั่งนู้นก็สามารถข้ามทางม้าลายได้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับช่วงเช้าๆที่ผมอยากให้ดูนะว่า ตอนเช้าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เช้าๆอย่างนี้แน่นอนครับ ผู้คนออกมาทำมาหากิน ผู้คนออกมาทำงานนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศดูนะครับ เดินกัน เดินข้ามถนนกันนะครับ บรรยากาศความสวยงาม นี่แหละครับ คนเรา อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ บางคนก็ วันหยุดก็ได้หยุด แต่บางคน วันหยุดกับไม่ได้หยุดก็มีเหมือนกันนะครับนะ บางคนแทบไม่มีวันหยุดเลย1 สัปดาห์แทบไม่มีวันหยุดก็มีนะครับนะ เดือนหนึ่งหยุดแค่2 ครั้ง3 ครั้งนะครับ ก็ สู้ๆครับผมแรงงานนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นแรงงานลาวนะครับ ที่ว่ามาอยู่ฝั่งไทยมาทำงานฝั่งไทยนะครับ ก็ถ่ายทอดนะครับ ก็ถ่ายทอดชีวิตของตัวเองให้กับคนอื่นได้เห็นด้วยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะ วันหยุด1สัปดาห์นะครับ ผมก็มีวันหยุดเนาะก็เลยอัปเดตนะครับ ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นว่าอยู่ต่างประเทศเป็นยังไงตอนนี้ ต่างประเทศผู้คนเยอะไหมวันหยุด1สัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เลยมาทุกคนพามาทุกคนมาอัปเดตนะครับ สถานการณ์อยู่ต่างประเทศตอนนี้นะครับอ๋อถามว่าคนเยอะก็เยอะอยู่นะครับ วันหยุดเนาะตอนนี้ก็ผมว่าจะลงไปตรงนู้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศหลาย ๆ มุมนะ <coughs> ผมก็จะให้ดูบรรยากาศหลาย ๆ มุมนะครับ ว่ามุมไหนเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูนะช่วงเช้าๆอย่างนี้ บรรยากาศผู้คนหลั่งไหลกันมาทำงานนะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เยอะเยอะมากๆเลยนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็เลยแวะมาให้ดูบรรยากาศกันนะครับ ดูนะครับทุกคนก็นั่งกันอย่างนี้นะครับ รอนะครับ อันนี้เป็นการรอนะครับ อันนี้เป็นที่นั่งนะครับ รอเพราะว่าห้างน่าจะเปิดประมาณ9 โมงนะพี่ๆแต่ว่าตอนนี้มัน8 โมงเนาะห้างก็ยังไม่เปิด หลาย ๆ คนก็นั่งรอตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งรอได้นะครับ ทุกคนที่เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ หลายๆคนก็คงหลั่งไหลกันมาทำงานบ้างก็นะครับส่วนใหญ่ก็มาทำงานกันก็เยอะนะครับพี่ๆเพื่อนนะ อย่างที่ผมบอกกันแหละบางคนนะแทบจะไม่ได้หยุดเลย <coughs> นะครับ บางคนแทบไม่ได้หยุดเลย1สัปดาห์ก็ทำเต็มเลยนะ1เดือนทำงานเต็มเลยนะครับ ไม่เคยหยุดก็มีนะครับ บางคนก็อาจจะเข้างานเร็วเลิกช้าเลิกเร็วหน่อยนะครับ ก็อาจจะนะครับ ก็อาจจะเอาใช้เวลาช่วงนั้นนะครับ เป็นเวลาพักผ่อนครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมขายกับข้าวนะครับนะของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่ๆเพื่อนนะของกินเยอะมากๆนะจุดนี้นะคนไหนสนใจก็ลงมาจากสถานีหลักสองก็แวะมาชิมมาลองทานได้ ผมเพิ่งกินตรงนั้นไปนะ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ผมก็เพิ่งทานข้าวไปนะพี่ๆเพื่อนนะอันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนะคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะพี่ๆเพื่อนนะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะค่าตกประมาณสัก10 โมงอ่ะคนมันจะเยอะหน่อย แต่ตอนนี้เวลามันก็8 โมงกว่าๆนะครับ8 โมงนิดๆนะ อันนี้ก็เป็นร้านกับข้าวของป้าแกนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นสถานีหลักสองนะครับ สถานีรถไฟนะ เป็นรถไฟ MRT นะพี่ๆเพื่อนนี่ก็แวะมาให้ดูบรรยากาศกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าคนเยอะประมาณไหนนะครับวันนี้ก็ มาให้ดูกันช่วงเช้าๆนะ อยู่ที่ต่างประเทศว่าเป็นยังไงมั่งนะครับพี่เพื่อน วันนี้ก็มาก็ได้นัดเพื่อนไว้แต่ว่ายังไม่ได้ไป นะครับก็ถ่ายบรรยากาศให้หลายๆคนได้ดู นะครับ มุมนี้บรรยากาศนะครับนะ อันนี้ก็ทางเข้าสถานีนะครับเนี่ย อันนี้เป็นทางเข้าสถานีนะครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะพี่ๆเพื่อนนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ๆเพื่อนนะอันนี้เป็นทางเข้านะ แล้วก็มองลงไปก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นถนนนะ ถนนเพชรเกษมนะครับตรงไปนู่นก็จะไปเข้าสู่ ถ้าตรงไปก็จะไปสู่ไอ้อ้อมใหญ่นะครับถ้าไปฝั่งนี้ก็เป็น ไอ้บางใหญ่ ถ้าไปเส้นนี้ก็บางใหญ่นะครับถ้าออกเส้นนี้ก็พระรามสองเนาะ ก็ไปได้หลายเส้นทางเหมือนกันนะครับพี่เพื่อน ถ้าเราตรงไป เนี่ยครับถ้าเราตรงไปนี้ก็เข้ากรุงเทพนะครับเข้ากรุงเทพหรือว่าไป ไอ้ท่าพระไปไหนได้หมดครับเส้นนี้ก็ไปได้หมดเหมือนกันนะครับพี่เพื่อนนะอันนี้มาให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคนพี่เพื่อนตอนนี้ผมอยู่ที่สยามนะทุกคนบรรยากาศคนเยอะมากๆครับวันนี้ก็ มาให้ดูบรรยากาศกันครับวันนี้ผมจะไปต่อรถนะ มาถึงแล้วแต่ไม่รู้จะต่อรถไป ชิดลมนะทุกคน อันนี้ก็ถึงสยามนะสถานีสยาม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะประมาณ9 โมงนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงบรรยากาศผู้คนก็จะไปทำงานกันนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมจะถามเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่อยู่ไหนไม่รู้นะครับ เมื่อกี้คนเยอะเลยครับทุกคนพี่เพื่อน อันนี้น่าจะไปถึงสนามกีฬาด้วยอ๋อนี่ไง ถึงสนามกีฬาแต่ว่าผมจะไปอีก ไอ้นี่นะจะไปสถานี อะไรอะทุกคนเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ เช้าๆอย่างนี้นะครับผู้คนก็เยอะอยู่นะพี่เพื่อนนะเพิ่ง ลงมาก็เยอะพอสมควรนะ เมื่อกี้นะที่ผมเห็นนะคนเยอะมากๆเลย หลายๆคนก็ผมเชื่อนะ หลายคนก็คงอาจจะไม่ได้ทำ หลายคนก็เตรียมตัวไปทำงานนะช่วงเช้าๆเนาะบรรยากาศ หลายคนก็คงไปทำงานทำอะไรกัน นะทุกคนนี่บรรยากาศนะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะทุกคนตอนนี้นะที่ผมอยู่นะอยู่ที่สยามนะแต่ว่าผมจะไป ฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์เนาะไปทางประตูน้ำผมก็มาลงแล้วจะเปลี่ยนรถตรงนี้นะ อันนี้เป็นสถานีรถ ก็คนเยอะอยู่เหมือนกัน นะทุกคนแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าข้างล่างนะทุกคนนะอันนี้ไม่ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับอยู่ที่สถานีสยามนั่นเองส่วนผมเองผมก็จะเดินทางไป หาเพื่อนนะนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งนะทุกคน วันนี้เราจะไปถามหาเจ้าหน้าที่นะทุกคนเพื่อสอบถามนะ เพราะว่าเราต้องต่อรถสายไหนนะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าศาลาไหนนะถามเจ้าหน้าที่จะดีกว่านะทุกคน เพราะผมจะไปเซ็นทรัลเวิลด์นะเส้นเซ็นทรัลเวิลด์นะ ก็คงต้องถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ ทุกคนไปถามเขาว่าเราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย นั่งฝั่งไหนนะครับ พี่ครับ ไปเซ็นทรัลเวิลด์ครับนั่งฝั่งไหน ชั้นสอง ก็ลงชั้นสองนะพี่เพื่อนนะไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ลงชั้นสอง นะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะพี่เพื่อนให้ดูบรรยากาศนะอยู่ที่เขตสยามนะ ชั้นสองนะ ทางออกสองนี่แหละทุกคนมาดูกัน อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆก็ คนก็เยอะอยู่นะพี่เพื่อนนะ เยอะเป็นบางจุดนะ นี่นะ อันนี้เป็นรถวิ่งนะ คนก็เยอะอยู่ เพราะมันเป็นเวลาที่แบบทุกคนออกมาทำงานนะ ออกมาทำงานอะไรกันเยอะแยะนะ ก็ส่วนใหญ่อยู่ฝั่งไทยนะครับอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นรถไฟนะครับเพราะว่าน่าจะประหยัดด้วยแหละทุกคน ประหยัดด้วยแหละอะไรด้วยแหละนะ ทุกคนน่าจะประหยัดอะไรด้วยก็เลย ประหยัดด้วยอะไรด้วยทุกคนก็พยายามที่จะอ่านนะทุกคนในสยาม ศาลาที่หนึ่ง นะทุกคน ผมก็จะพยายามอ่านนะเพราะว่า ผมนี่ไงเจ้าหน้าที่มาแล้ว นะทุกคน พี่ไปเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ทางออกที่6ครับด้านล่าง
ด้านล่างนี่ไหม
ทางออก6สกายวอล์ก
ล่างนี่ไหมโอเค ชั้นนี้ใช่ไหมพี่ โอเค มาเลย
สกายวอล์กด้านหน้าครับ
ด้านหน้าใช่ไหมฝั่งไหนฝั่งนี้
ต่อแต่บัตรออกไปแล้วก็เดินตรงไปเลยครับมีสกายวอล์กเดินตรง
เดินตรงมาเลยใช่ไหม
ครับ แต่ท่านมันจะอยู่ฝั่งซ้าย
โอเคครับทุกคนก็เขาบอกว่า ให้เดินตรงไปเลย เป็นสกายวอล์กนะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะตรงนี้เพราะว่ามัน มีอะไรที่แบบ นะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ สนุกนะตรงนี้นะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะโอ้คนกำลังลงมากันแบบเยอะเลยนะก็มีวัยรุ่นมีอะไรด้วยนะทุกคน มีวัยรุ่นมีอะไรด้วยนะทางขึ้นไป อยากให้ดูบรรยากาศนะทุกคนนะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนเช้าๆนี่ผมก็อยู่แถวนี่แหละครับผมอยู่แถวเขตเซ็นทรัลเวิลด์นะพี่เพื่อนนะก็ลงมาจากสถานีสยามนะ อันนี้เป็นสถานีสยาม ถ้าไปต่อก็น่าจะไปได้เลยทุกคน อ่ะ อันนี้ผมก็ให้ดูบรรยากาศนะช่วงเช้าๆ บรรยากาศอยู่ต่างประเทศแน่นอนครับทุกคนเช้าๆอย่างนี้ หลายๆคนก็คงออกมา ทำงานนะดูนะทุกคนเดิน ไปข้างล่างนะ ไปทำงานไป ทำธุระกันนะช่วงเช้าๆนะ ก็ถือว่าดีมากๆแล้วทุกคน แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอะไรนี่นะทุกคน เป็นอีกชั้นใต้ดินนะที่ว่าเป็นรถ สำหรับที่จอดรถนะของต่างประเทศนะก็ถือว่าผมว่า มันดีนะ มีที่จอดรถใต้ดินอะไรด้วยอย่างเงี้ยผมว่าผมชื่นชอบเหมือนกันนะทุกคนนะ เนี่ยดูนะผู้คนนะตอนนี้ก็ยังถามว่าเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า บางคนก็ทำงานทำการนะถ้าตกเย็นๆจะเยอะนะทุกคนนะ นี่ ถ้าตกเย็นๆก็เยอะนะครับอันนี้เป็นสกายวอล์กนะสกายวอล์กหรือว่าถ้าเป็นบ้านผมบ้านข่อยก็เอิ้นสะพานนี่แหละทุกคน ก็เป็นสะพาน คนเดินนะโอ้โห อันนี้บรรยากาศช่วงเช้านะอยู่ที่ เขตแถว ไอเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ คน พาทุกคนมาเดินช่วงเช้าๆอย่างนี้นะ มาเดินชมบรรยากาศนะ ว่าเป็นยังไงนะทุกคน อันนี้ก็ พาทุกคนเดินชมนะ ไหน ในทางออกแล้วทุกคน อันนี้ตัวนี้ก็ห่างจากสยามนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะก็ถ้าใครอยากลงจากสยามแล้วก็ สามารถเดินได้เดินเอาได้ก็เดินได้นะทุกคน จะเดินก็เดินได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากเดินแล้วก็นั่งรถก็ได้เหมือนกัน นะ ก็มี หลายทางเลือกเหมือนกันนะทุกคน ว่าเราจะเลือกช่องทางไหนเนาะ บางคนเราก็อาจจะเลือกแบบนั่งรถมาลงอยู่ชิดลมก็ได้ นะ ลงชิดลมบางคนก็ แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครจะเลือกเส้นทาง ไหนก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ มา ให้ดูบรรยากาศอยู่ที่ต่างประเทศนะ ว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ ให้ทุกคนดู นะครับ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กเป็นสถานที่เดิน นะครับทุกคน เดินได้ครับสถานที่ผมว่ามันสะอาดนะ มันเป็นอะไรที่แบบสะอาดสะอ้านนะทุกคนพี่ๆเพื่อนนะ มีความสะอาดมากๆเลยดูนะครับ อันนี้คือสกายวอล์กหน่อยหรือว่าเป็นสะพานนั่นเองนะทุกคน ไออยู่ข้างล่างรถไฟนะอยู่ข้างล่างรถไฟ MRT นะพี่มันนะ เนี่ยมันดีขนาดไหนล่ะอยู่ข้างล่างรถไฟ MRT เนี่ยก็ทำ จุดนี้เป็นสกายวอล์กหรือว่าเป็นถนนคนเดินได้นะพี่เพื่อน
ขี้เกียจหาส่งมาเพิ่ม
เป็นถนนคนเดินได้นะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะทุกคนดู โอ้ ดีจริงนะ แล้วรู้สึกว่ามันมีความสะอาดเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะความสะอาดนะ ดูนะครับพี่เพื่อน อันนี้ให้ดูนะโอ้โหผู้คนนะ ทำงานกันนะ ดูนะครับบางคนก็ไปทำงานบางคนก็ไปเที่ยวนะ ก็แล้วแต่นะครับว่า บางคนแทบไม่ได้หยุดนะ1 สัปดาห์ไม่ได้หยุดงานก็ยังมีนะทุกคนดูกันนะ1 สัปดาห์บางคนแทบจะไม่ได้หยุดงานเลยก็ยังมีนะครับเพื่อน นี่แหละครับมันเป็นวัยการทำงานเนาะ เป็นวัยที่ต้องทำมาหากิน ทุกคนดู บางคนก็ไปทำงานกัน นะ ก็มีให้เห็นเหมือนกันนะพี่เพื่อน อันนี้เป็นจุดสกายวอล์กแล้วเขาก็เอาต้นไม้นะครับขึ้นมาประดับนะ เพื่อให้ มีความสวยงามนะนี่เพื่อนนะ ดูครับนี่ อันนี้ก็เป็นจุดที่ เอาต้นไม้นะครับขึ้นมานะ ให้เกิดความสวยงามเหมือนกัน นะพี่เพื่อน อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปบนห้างนะ ขึ้นบนห้างสามารถขึ้นได้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เห็นไหมผมไม่แปลกใจหรอกทำไมมันสะอาดนะก็มีเจ้าหน้าที่ ดูแลความสะอาดตลอดนะครับนะ ดูแล้วก็มาโห ตัวดูนะ บางคนวิ่งอย่างนี้นะครับนะ ดูนะครับบางคนวิ่งนะครับเพราะอะไรเพราะกลัวไม่ทันนะครับ กลัวไม่ทันงาน ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะครับก็บางคนก็ถึงกับวิ่งนะครับนี่แหละครับอยู่ต่างประเทศก็ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศนะ อยู่ที่ต่างประเทศก็ผู้คนบางคนก็ทำงานทำการ บางคนก็ไม่มีเวลาได้พักได้ผ่อนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับแรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานเอง คนไซแรงงานเองก็ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆต่อไปนะครับว่า สู้ๆต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรอะคนเราเนาะ คนเราก็ คนเรามันไม่เหมือนกันนะครับบางคนเกิดมาก็มีตังค์ใช้นะครับบางคนเกิดมาไม่มีตังค์ใช้ต้องหาเองนะครับ ก็ คนเรามันแตกต่างกันไป นะ ก็ไม่ว่ากันนะทุกคน คนเรามี หลายรูปแบบหลายไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไป ทุกคนมีวิธีการหาเงินของตัวเอง คนไหนหาแบบไหนได้หาได้เยอะก็ถือว่าดีไป คนไหนหาไม่ได้ก็ถือว่าโชคร้ายไปนะทุกคนก็พยายามหากันไปนะ อันนี้ก็ให้ดู สะอาดจริงๆนะทุกคน โอ้ผมบอกได้เลยว่ามัน ฝั่งไทยนี่นะผมบอกได้เลย ทำไมชาวต่างชาติชอบหรือว่าผมเองผมยังชอบเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่ามัน ดูนะครับมันสะอาดจริงๆนะพี่เพื่อนนะอันนี้เราไม่ได้โกหกนะผมเชื่อว่าใครๆก็ตอนนี้เนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยที่เห็นไปกับพร้อมกับผมเนี่ยตั้งแต่ผมเดินมาเนี่ยผมยังไม่เห็นเศษขยะนะ ผมยังไม่เห็นเลยนะพี่เพื่อนดูนะ ใช้คำว่ายังไม่เห็นเลยสักชิ้นเลยนะครับก็จะมีแค่ใบไม้2ใบ3ใบอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอะไรเนี่ยครับ จะมีต้นไม้ที่เอาขึ้นมาประดับเนี่ยแค่นั้นเองนะแต่ว่าจะเป็นพวกเศษขยะนี่แทบจะไม่มีเลยนะ เนี่ยมันดีมากๆเลยทำไมผมถึงชอบเลยไหม ก็อย่างนี้แหละครับผมถึงชอบไง ว่าอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ประเทศไทยเนี่ย ก็มันเป็นอย่างนี้ไงมันมีความสวยงามมีความสะอาดสะอ้านแม้แต่ว่าเป็นถนนคนเดินหรือว่าเป็นสกายวอล์กอย่างนี้ ก็ยังมีแบบ มีความสะอาดเลยนะพี่เพื่อนนะดูนะ นี่ครับผู้คนก็ไปทำงานกัน ก็เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะทุกคนเห็น ดูนะผู้คนมากมายนะ เตรียมตัวไปทำงาน นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าห้างนะตอนนี้ก็ห้างยังไม่เปิดนะน่าจะใช้บริการประมาณนู่นละ9 โมงเหมือนกันนะทุกคนพี่เพื่อนนะ ห้างก็น่าจะเปิด9 โมงกันผู้คนก็ยืนรอกันนะรอที่จะเข้าห้างกันเหมือนกันนะทุกคนนี่นะ อันนี้ยังไม่เปิดนะ ผมมาวันนี้ผมใช้คำว่าเช้านะครับนะเพราะว่าผมเดินทางตั้งแต่เช้านะเพื่อเข้ามากรุงเทพมหานครนะทุกคน ก็เพื่อเข้ามาดู มาชมบรรยากาศนะทุกคนเช้าๆว่าผู้คนที่มาใช้แรงงาน ผู้คนต่างด้าวที่ข้ามน้ำข้ามไฟมา อยู่ประเทศไทยหรือว่ามาทำงานประเทศไทย ใช้ชีวิตกันยังไงวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเรามาอยู่ประเทศไทยดูนะครับเนี่ย ดูนะครับโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับพี่เพื่อน อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะ9 โมงนะครับนะ เวลา9 โมงนะครับก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับพี่เพื่อนดูนะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ไหว้นะครับเป็นไหว้พระนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะคนก็ เยอะนะครับนะดูนะครับอันนี้คือ ผู้คนนะครับเตรียมตัวที่จะไปทำงานกันนะครับนะ เพราะเวลามันก็เช้านะครับนะเป็นเวลาช่วงเช้านะ ทุกคนก็เตรียมตัวกัน ดูนะครับบรรยากาศนะ โอ้ยทุกคนนะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศของเมืองไทยนะครับช่วงเช้าๆนะครับนะโอ้โหรถนะครับเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับทุกคนรีบกันนะครับนะแต่ว่าคุณจะรีบแค่ไหนนะครับทุกคนก็มีความเป็นระเบียบนะครับพอ เจอไฟแดงทุกคนก็หยุดนะครับนะหยุดนะครับนะเพราะอะไรเพราะทุกคนต้องปฏิบัติตามและทุกคนต้องเป็นความเป็นระเบียบนะครับ เพื่อจะลดการอุบัติเหตุนะครับนะที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนระหว่างในการเดินทางนะครับนะก็ถือว่าดีมากๆและผมเห็นและผมชื่นชอบมากๆนะครับนะกับเมืองไทยนะครับนะ อันนี้ผมชื่นชอบมากๆนะครับนะเพราะว่ามีความเป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าอะไรถึงแม้ว่าเราจะมีความรีบร้อนขนาดไหนนะครับ แต่ทุกคนก็ยังเป็นระเบียบนะครับนะนี่แหละครับเมืองไทยครับเมืองศรีวิไลจริงๆครับ มาถึงจุดนี้ครับ ทุกคนก็จะได้เห็นนะว่าทำไมคนเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนก็มากันมาไหว้พระนะครับ ตรงนี้นะครับนะอันนี้จะเป็นพระนะครับนะอันนี้เป็นมุมสูงนะครับนะอันนี้ทุกคนก็พากันหลั่งไหลกันมาไหว้พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองก็ดีเหมือนกันนะครับนะทุกคนก็หลั่งไหลกันมากราบพระบูชานะครับ พระนะครับน่าจะเป็นพระอาชีวะนะครับนะ ผมก็พูดเหมือนไม่ถูกเหมือนกันนะพี่บินไปนะก็คนไหน มีประวัติคนไหนรู้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนะคอมเมนต์มาบอกผมได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูนะครับรถจุดนี้ก็ไฟแดง จะบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดที่ว่าผู้คนสัญจรเยอะแยะมากมายนะครับ จึงเกิดการไฟแดงเนี่ย ไฟแดงจะเกิดบ่อยมากแค่ไม่ถึง10 นาทีนะครับ แค่ประมาณสัก 2-3 นาทีไฟแดงก็จะเริ่มนะครับ เริ่มหยุดหยุดหยุดเพราะอะไรเพราะว่ารถตรงนี้มันเยอะนะครับนะเพราะว่ามันเป็นตัวเมืองนะครับ เป็นที่มีผู้คนมากมายนะครับ ใช้ชีวิตกันมากมายมากๆนะครับ ไฟแดงก็เลยต้องติดบ่อยๆนะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับนะ ดูนะครับ เห็นไหม ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนเยอะแยะมากมาย ไฟแดงก็จะเปิดใช้บริการบ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ให้ลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับนะ ทุกคนมาก็นะครับ ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อาจจะมาแวะนะครับกราบไหว้บูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับ ก่อนเดินทางหรือว่าก่อนไปทำงานนะครับนะผู้คนก็หลั่งไหลกันมาขอพรจากองค์พระศิวะนะครับนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับนะก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะทุกคนคนไหนที่เข้าใจคนไหนที่นี่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ดูนะครับ ข้างล่างนะครับ อันนั้นก็จะเป็น โขนนะครับนะ ก็จะมีการแสดงฟ้อนลำเต้นลำนะครับ เป็นโขนนะครับพี่เพื่อนๆนะก็สุดยอดเหมือนกันนะพี่เพื่อนๆนะ อันนี้เป็นบรรยากาศ นะครับ เช้าๆนะ พี่เพื่อนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็แวะมา พูดคุยกันแล้วก็แวะมาให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับนะอยู่ที่เมืองไทยนะครับ อยู่ที่ต่างประเทศอย่างนี้นะครับ มาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ การสัญจรการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแรงงานคนใช้แรงงานเองก็ดีนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลายๆ คนก็คงได้เห็นกันแล้วนะครับนะคลิปนี้ EP นี้ผมก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คงจบแล้วก็ ลาพี่ๆเพื่อนเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกัน EP ต่อไปครับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผมทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย